สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Last Shot ครับ และวันนี้ก็อยู่กับเกม Blade and Soul เช่นเคยนะครับ ภาค 2 เซิร์ฟเกาหลี วันนี้ผมจะมาบอกสิ่งที่ผมทำพลาดไปเมื่อตอนที่เล่นอาชีพหมัดนะครับ ผมจะอธิบายเริ่มจากสกิลแล้วกัน สกิลเนี่ย มันมีสกิลเป็นสกิล active กับสกิล passive นะครับ สกิล passive 3 สกิลแรกเนี่ยเราสามารถ ไปหาซื้อหรือจะ craft เอาก็ได้ แต่ผมไม่แนะนำให้ craft นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อ เจ้าตัวสกิล passive สีฟ้าเนี่ย มันต้องใช้ นี่ตัวนี้ แผ่นผมจะเรียกว่าแผ่นสกิลแล้วกัน แผ่นสกิลแผ่นเนี้ยมันหายากวิธีการหาแผ่นสกิลเนี้ยมันต้องไปตีมอนเพื่อฟาร์ม แล้วก็ทำ quest สีฟ้า ทำ quest สีฟ้าตัวนี้ นี่ทำ quest สีฟ้าตัวนี้เพื่อที่จะได้มา หรือว่าย่อยเจ้าตัวใบสกิลเนี่ยครับ ย่อยใบสกิลพวกนี้ ถ้าเราย่อยมันก็จะได้มานะครับ แต่ว่ามันแพงมากเลยนะ ผมก็จะไม่ย่อยให้ดูหรอกเพราะว่าตังค์ผมน้อยมาก ก็คือถ้าเราย่อยใบสกิลเนี่ยเราก็จะได้แผ่นสกิลมา และแผ่นสกิลเนี้ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ แผ่นสกิลตัวนี้สามารถเอาไปอัพ นี่ครับ เอาไปอัพตรงนี้ได้ สิ่งที่ผมพลาดก็คือผมเอาแผ่นสกิลพวกนี้ไปอัพตัวนี้แหละ เพราะว่าพออัพตัวเนี้ย อย่างคราวก่อนผมอัพสีฟ้าไปดูนะครับ สีฟ้าเนี่ยใช้ทีละ100 100นะครับ แล้ว quest เนี่ยได้ทีละ30แล้วไอตัว passive สีฟ้าเนี่ย ตัว passive สกิลสีฟ้าเนี่ย มันใช้ตั้ง400ครับ เนี่ยครับ400ซึ่งมันหายากครับ ผมไม่แนะนำให้เอาไปอัพนะครับ ผมแนะนำให้เอามาซื้อ ตรงนี้ดีกว่า ไม่ใช่ซื้อดิเขาเรียก craft เนี่ย craft สกิลสีฟ้าตรงนี้ดีกว่านะครับ ในช่วงต้นเกม อย่างผมเล่นธนูเนี่ย มันก็จะยิงเร็วขึ้นกับเลือดออกนานขึ้น ซึ่งผมก็ต้องเลือกยิงเร็วอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาชีพอื่นๆเนี่ยมันก็มีความสามารถแตกต่างกันไป ไหนๆก็พูดถึงสกิลฟ้าไปแล้ว สกิล passive สีฟ้าไปแล้ว ผมก็จะมาบอกให้หมดเลยละกันว่าความสามารถของสกิลสีฟ้าแต่ละอาชีพเนี่ย สกิล passive สีฟ้าของแต่ละอาชีพเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มกันที่ดาบนะครับ ตัวนี้จะเป็นบวกวิ่งเร็ว 1% แล้วก็บวกตีเร็วอีก 5% นะครับสำหรับดาบ อันที่ 2 จะเป็น เจาะเกราะนะครับ เจาะเกราะบวก 5 ต่อไปครับ ต่อไปเป็นหมัดนะครับ หมัดสกิลแรกนะครับ เป็น บวกหลบหลีก 3% แล้วก็บวกวิ่งเร็วบวกหลบหลีก 3 นะครับ บวกวิ่งเร็ว 1% แล้วก็สกิลที่ 2 เนี่ย จะบวกการโจมตีควบคุมแบบควบคุมอีก 3% นะครับ ไปต่อกันที่ขวานครับ ขวานเนี่ยจะบวกอันเนี้ยฟื้นฟู potion 3% ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับขวาน แล้วก็ อันนี้เป็นบล็อกบวก 5 ครับ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นสกิล Force สกิล Force นะครับ จะบวกเจาะเกราะ 5 นะครับ แล้วก็เป็นสกิลที่ 2 จะเป็นบวก INT 4ครับ ต่อไปธนูครับ ธนูจะเป็นบวกโจมตีเร็ว 7% นะครับ ถือว่าเร็วนะครับ ช่วง late เนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นผลให้ สกิลเลือดออกทำงานนานขึ้นครับ ต่อไปกระดิ่งครับ กระดิ่งเนี่ย อันเนี้ยผมแปลแล้วผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นตีแรงขึ้นนะครับ บวก 3 ตีแรงขึ้นในแบบของกระดิ่งอะนะ แล้วก็ฮิวแรงขึ้น 3% ครับ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับสกิล passive ของ ทุกๆตัวในสีฟ้าที่เราจะสามารถทำได้ในช่วงต้นเกมครับ ถ้าใคร craft ได้ผมแนะนำให้รีบ craft ครับ เพราะว่ามันช่วยตัวละครของเราในช่วงต้นอย่างมากครับ นี่แหละครับสิ่งที่ผมพลาดก็คือห้ามเอาใบนี้ไปอัพเด็ดขาดเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าช่วงต้นเนี่ยมันจะช่วยให้แรงขึ้นก็จริง แต่ว่า หลังจากเวล 30 ไปแล้วเนี่ยมันหายากมากๆครับ กว่าจะได้ 400 เนี่ยคือจนผมเวล 32 เนี่ยถึงได้ 400 กว่าๆมาครับ นี่คือคำเตือนเลยนะครับ ห้ามเอาไปอัพครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ craft ตัวสกิลสีฟ้าให้ดู ปึ๊บ เข้ามาตรงนี้ครับ เลื่อนมาด้านล่าง เนี่ยครับ 3 สกิลนี้เป็นสกิล passive ทั้งหมดเลย 2 อันนี้จะเป็นสกิล active นะครับ แต่ว่ามันมีให้ซื้อแล้วก็มันมีแจกครับ ไม่ต้องไปนั่ง craft ก็อันนี้ครับที่ผมแนะนำให้เอามา craft ให้เอาใบนี้มา craft ห้ามเอาไปอัพสกิลเด็ดขาดนะ ผมย้ำหลายรอบนะครับ เพราะว่ามันมีคนที่เอาไปอัพแล้วก็ หายาก คือมันหาไม่ได้ มันหายากมากๆ โอเค แล้วก็ craft ไปครับ เฮ้ย ผม craft สกิลถูกไหมวะเนี่ย เวรกรรมไม่ได้ดูด้วย แล้วกดสกิลอะไรไปครับเมื่อกี้ เวรละ เวรละ เนี่ยครับ พลาดอีกแล้วหรือเปล่า ไม่น่าจะพลาดนะครับ ลองเรียนดู ยังไงก็ต้องเรียนแล้วครับ มันทำอะไรไม่ได้ละ แล้วเข้าไปดูที่สกิล passive ครับ โอเค ถือว่าถูกครับ อันนี้คือมันทำให้ยิงเร็วขึ้นครับ ไป เดี๋ยวผมจะไปลอง test ยิงดู ตอนนี้มันยังใช้สกิลอยู่ครับ ยิงเร็วขึ้น 7% ครับ ก็ ไม่ถือว่าเร็วมากครับ พอใช้ได้ ก็ยังดีกว่าไม่มี ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ผมพลาดแล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเหมือนกัน จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปอย่าพลาดเหมือนผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ